กราบนมัสการพระคุณเจ้า กราบเรียนท่านคณะกรรมการทุกท่าน และสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ พวกเราเป็นตัวแทนของโรงเรียนบ้านหนองบัวสิม ในการนำเสนอโครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ในระดับประถมศึกษา ซึ่งจะนำเสนอโครงงานเรื่องลดพฤติกรรมไม่พึงประสงค์ รณรงค์คุณธรรม นำชีวิตมีสุข Decreases Improper Behavior to Improve Memory and Healthy School ซึ่งโครงงานเรื่องนี้มีผู้ปรึกษาดังนี้ครับ พระครูถาวรธรรมานุกูล เจ้าคณะอำเภอคำตากล้า นายประยุทธ์หมายมั่น ผู้บริหารโรงเรียนบ้านหนองบัวสิม นายเสกสรรแช่มชื่น รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองบัวสิม คุณครูที่ปรึกษา คุณครูดร Paiboon Getwongsa คุณครูวลัยพรเกษมสาร คุณครูหัตถการนามนิต พวกเราเป็นตัวแทนของกลุ่มเยาวชนคุณธรรมนำชีวิตของโรงเรียนบ้านหนองบัวสิม ประกอบไปด้วย คุณกิตตินันท์แก้วนิมิตร คุณพิรดาพินพงศ์ และตัวกับผมเอง เด็กชายพานุพงษ์นคจักรครับ ซึ่งโครงงานนี้ได้นำหลักธรรมสำคัญมาใช้ในการทำกิจกรรม คือ หลักเบญจศีล เบญจธรรม สังฆวัตถุสี่ อิทธิบาทสี่ ไตรสิกขา และกัลยาณธรรมครับ พร้อมกันนี้ได้นำเอาพระราชดำริและพระราชดำรัสของในหลวงมาประยุกต์ใช้ ในเรื่องปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง การเป็นพลเมืองดีของชาติ และการศึกษาเป็นเครื่องมือต่อการพัฒนาการเรียนรู้ ประเด็นปัญหาหลัก พฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์หมายถึง การปฏิบัติหรือการประพฤติตัวของนักเรียนในโรงเรียนที่ไม่เป็นไปในแนวทางที่ต้องการ โรงเรียนเป็นแหล่งสร้างสรรค์ความรู้ คุณธรรม จริยธรรม และแนะแนวทางในการดำเนินชีวิต หากไม่มีการป้องกันพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ต่างๆ จะสะสมเพิ่มทวีคูณขึ้นได้ในอนาคต พฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ของนักเรียนประกอบไปด้วย การไม่ใส่ใจในการเรียนรู้ การปฏิบัติตนผิดระเบียบ การไม่ให้ความร่วมมือปฏิบัติกิจกรรมประจำวัน การหยอกล้อเพื่อนรุนแรง ความก้าวร้าวเกเร รังแกคนอื่น และการหลงผิดเสพสิ่งเสพติดให้โทษ พฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์เป็นอุปสรรคต่อการเรียนรู้และการดำเนินชีวิตได้ในอนาคต กลุ่มเป้าหมาย นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษา โรงเรียนบ้านหนองบัวสิม จำนวน สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน
ครับสำหรับกิจกรรมที่นำมาใช้ปรับลดพฤติกรรม ไม่พึงประสงค์ รณรงค์คุณธรรมนำชีวิตมีสุข มีดังต่อไปนี้ครับ คือ คณะกรรมการโครงงานดำเนินการโครงงานต่อเนื่องมาจากรุ่นพี่ในปีก่อน ปฏิบัติการโครงงานทุกวัน ทำการตลอดช่วงปิดภาคเรียน โดยโครงงานเริ่มต้นดำเนินการในช่วงเช้าของแต่ละวัน ดำเนินการต่อเนื่องไปถึงช่วงบ่าย และสิ้นสุดหลังเลิกเรียนของแต่ละวัน กิจกรรมของโครงงานในแต่ละวัน เริ่มต้นจากการแบ่งเขตพื้นที่รับผิดชอบทำความสะอาดรอบบริเวณโรงเรียนให้กับนักเรียนแต่ละห้อง ในพื้นที่เท่าเทียมกัน เพื่อฝึกนิสัยรักความสะอาด ขณะเดียวกันตัวแทนนักเรียนจะดำเนินเสียงตามสาย ประชาสัมพันธ์ ข่าวคราวความรู้และความเข้าใจประจำวัน เมื่อถึงเวลาเข้าแถวเคารพธงชาติ จะมีกิจกรรมเคารพธงชาติ ศาสนาและพระมหากษัตริย์ ที่นำพาชาติไทยให้คงอยู่เป็นเอกราชได้จนถึงปัจจุบัน กิจกรรมน้องไหว้พี่ มีขึ้นเพื่อความมีสัมมาคารวะ รู้จักระดับความอาวุโส และการให้เกียรติผู้อื่น กิจกรรมทำสมาธิ ให้สร้างเสริมสมาธิของนักเรียน ก่อนเรียนรู้วิชาการในแต่ละวัน ในช่วงพักเที่ยง กิจกรรมเสียงตามสายดำเนินการอีกครั้ง เพื่อรายงานข่าวความเคลื่อนไหว และกิจกรรมจากโรงเรียน ช่วงก่อนขึ้นห้องภาคเรียน และรับการอบรม จากครูเวรประจำอาคาร กิจกรรมในภาคบ่ายเช่น ยุวเกษตร ดำเนินการตามแนวคิดและเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว กิจกรรมกีฬา ดนตรีและนันทนาการมีจุดมุ่งหมายหลักเพื่อพัฒนาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง ส่งเสริมสุขภาพจิตใจที่ดีมีความสุขเต็มเปี่ยม และการใช้ชีวิตที่เป็นสุขในอนาคต กิจกรรมต่างๆ ทั้งหมดนอกจากคณะกรรมการสภานักเรียน จะเป็นเจ้าภาพรับผิดชอบ มีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาเป็นที่ปรึกษาแล้ว ยังได้รับการสนับสนุนทุกด้านจากคณะกรรมการสถานศึกษา ชุมชนและผู้มีส่วนร่วมภายนอกทุกฝ่าย
สำหรับผลที่เกิดขึ้นในการทำโครงงานลดพฤติกรรมไม่พึงประสงค์ รณรงค์คุณธรรมนำชีวิตมีสุข ค่ะ สำหรับผลที่เกิดขึ้นก็คือ นักเรียนที่มีพฤติกรรมไม่พึงประสงค์ของโรงเรียนบ้านหนองบัวสิม มีจำนวนลดลงมากอย่างชัดเจน โดยพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ของนักเรียนจำนวน สองร้อยยี่สิบสี่ คน หรือคิดเป็นร้อยละ แปดสิบสาม หมดไป และนักเรียนจำนวน สามสิบสี่ คน หรือร้อยละ สิบสอง มีพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์น้อยลง และมีนักเรียนจำนวนจำนวน สิบสาม คน หรือคิดเป็นร้อยละ ห้า มีพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์บ้าง โดยกลุ่มหลังสุดนี้ต้องคอยควบคุมและตักเตือนเป็นกรณีพิเศษ เพื่อลดพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ลง สรุปผลการปฏิบัติงานโครงงาน จากการดำเนินโครงงานส่งเสริมคุณธรรมเพื่อลดพฤติกรรมไม่พึงประสงค์ มุ่งรณมุ่งรณรงค์คุณธรรมเพื่อนำพาชีวิตมีสุขในปี พอศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ที่ผ่านมาพบว่าโครงงานนี้มีประสิทธิภาพสูงมาก สามารถป้องปรามนักเรียนที่มีพฤติกรรมไม่พึงประสงค์เพียงเล็กน้อย ให้เป็นนักเรียนที่ดีมีคุณธรรม โครงงานนี้ยังช่วยยับยั้งหรือดึงจิตใจนักเรียนที่มีแนวโน้มว่าจะมีพฤติกรรมไม่พึงประสงค์ย้อนกลับมาเป็นนักเรียนดีที่สังคมต้องการ ปัญหาอุปสรรค และแนวทางดำเนินการในอนาคต ในการทำโครงงานลดพฤติกรรมไม่พึงประสงค์ มุ่งรณรงค์คุณธรรมเพื่อนำพาชีวิตมีสุข เป็นโครงการที่น่าส่งเสริมต่อเนื่องในอนาคต แม้ว่าในปีที่ผ่านมามีปัญหาและอุปสรรคหลายด้าน เช่น งบประมาณ บุคลากร การติดต่อประสานงาน และแนวทางพัฒนากระบวนการเพื่อรับมือกับปัญหาใหม่ เป็นต้น อย่างไรก็ตาม แนวทางดำเนินการระยะสั้นในปีต่อไป ที่จะปฏิบัติคือ การมุ่งเน้นความเข้มข้นของแต่ละกิจกรรม จัดระบบกิจกรรมที่สอดคล้องกันอยู่ในกลุ่มเดียวกัน ลดความซ้ำซ้อนและเพิ่มประสิทธิภาพกิจกรรมแต่ละแบบให้มากขึ้น